สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปิยธิดาแม้ประสาท ชื่อเล่นชื่อว่าแป้งร่ำค่ะ เบอร์ติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า ห้า เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง หรืออีกเบอร์ ศูนย์ แปด ห้า แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า วันนี้เรามาดูกันนะคะว่า ดินดีจะส่งผลให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้อย่างไรกัน เชิญชมค่ะ
ดังที่เราทราบกันดีว่าในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ที่ผ่านไปนั้น ประเทศไทยได้ประสบกับปัญหาอุทกภัยครั้งใหญ่ บางครั้งท่านอาจคิดว่าประเทศของเราโชคร้ายที่ต้องมาประสบกับมหันตภัยในครั้งนั้น แต่อยากให้ท่านได้คำนึงว่า บางทีท่านอาจยังโชคดีกว่าหลายคนในอีกหลายๆประเทศที่เขาประสบภัยเช่นเดียวกับเราอยู่เพราะในช่วงเวลาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมาเช่นกัน ก็ได้มีภัยธรรมชาติต่างๆมากมาย เกิดขึ้นในทั่วทุกมุมโลก
นานมาแล้ว พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเราทุกๆคน พ่อใช้เหงื่อแทนน้ำรดลงไป เพื่อให้ผลิดอกใบออกผล ให้เราทุกๆคน เติบโตยังร่มเย็นในบ้านเรา ผ่านมาแล้วห้าสิบปี ต้นไม้นั้นสูงใหญ่ ลมแรงเท่าไรก็บรรเทา ออกผลให้เก็บกิน แตกใบเพื่อให้ร่มเงา คอยดูแลเรา ให้เรายังมีวันต่อไป จนวันนี้ ใต้เงาแห่งต้นไม้ต้นใหญ่ ลูกได้อยู่ได้คอยอาศัย แผ่นดินยังกว้างไกล แต่เหมือนว่าหัวใจพ่อกว้างกว่า ลูกที่เกิดตรงนี้นั้นยังอยู่ และยังอยู่เพื่อคอยรักษา จะรวมใจเข้ามา จะมีเพียงสัญญาในหัวใจ จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตาม จากรอยที่พ่อตั้งใจเมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อยังงดงาม จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตาม จากรอยที่พ่อตั้งใจเมื่อเราจะเทไป จากหัวใจ เมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อ ยังงดงาม
ขอขอบคุณสมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์และ คณะสิ่งแวดล้อม และทรัพยากรศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล ค่าย SCG Sci-Camp รุ่นที่ ยี่สิบหก บริษัท เอส ซี จี ขอขอบคุณค่ะ
มาช่วยกันคิดมาช่วยกันฝันมาช่วยกันนึกให้โลกเรา แบบเหมือนเดิม แค่เพียงเธอกับฉันทำวันละนิดทำวันละน้อยเรื่องเล็กไม่ไกลตัว โลกเรา นั้นต้องการคนมาดูแลร่วมมือร่วม